โอ้ วันนี้เรามาดูพลุดูพลุนะครับ สวยมากเลย อ้าว โอ้ ชุดนี้หมดแล้ว ชุดต่อไป
โอ้ย ดอกไอ้นั่นนะมันทิ่มลูกตา
ขึ้นมาอีกแล้ว อีกชุดหนึ่ง แม่ขึ้นมาแล้วแม่ โอ้สวยว่ะ โอ้โห แม่ดูดูไม่ถ่ายเอาเอาชุดนี้ ไม่ถ้าไปถ่าย ถ้ามันอยู่ใกล้มันจะไม่ สวยปะ เอามุมกว้างนะ แล้วไปไหน ยังยังไม่จบ
โอ้ยเขาเรียกอะไรเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
มามาเอาเอามุมนี้หน่อยเอาภาพหน้าปกหน่อย มาดูพลุที่ปทุมธานีครับ วันพ่อ มาอีกแล้วหลายชุดเลย แล้ว อัน อุ้ยสวยจัง ข้างนี้ล่ะ โอ้ มาอีกหลายชุด ว้าวพี่แต้วถอยมา หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไม่นะ น่าจะเป็นอีกชุดหนึ่ง เป็นไง
อันนี้เป็นเหมือนละอองฝนเลยอ่ะ
ชุดสุดท้ายหรือเปล่า
อืม
สวยนะ
บ้านตำรวจแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
เต็มเลย เขียนพลตำรวจเอกนั่นนี่
ตำรวจ บ้านแฝดเลยวางข้างหลัง โอเค เอาไปกันดูในงานกันนะ